นี่นะครับ เมื่อกี้มีวัยรุ่น วัยรุ่นต่อยมวยนะครับ เมื่อกี้น่าจะเมามานะครับ อะไร โอเค เริ่มใหญ่กว่าเดิมนะครับ
เริ่มโตหรือยัง เออว่ะเริ่มแล้วว่ะ
เริ่มตัว
ดูดูดูเมื่อกี้ยังเล็กอยู่เลยอะ
เออเล็กเล็กเท่าหมา
<laughs> เล็กทำไม
เออหมามันไม่หมามันใหญ่กว่านี้
อีกก็มา
อันนี้เล็กเท่า
เล็กเท่าเห็มหมา
เอ้ยจะแตกแล้วเนี่ย
สิแตกสะบอกสี พูดไปเรื่อยแล้วกู
ปูนว่ะ ปัญญาอ่อนมากครับวันนี้เราจะมาส่องขี้หูกับคนนี้นะครับ
มันไม่แตกหรอก
อืม เฮ้ยผมรู้สึกว่า ถ้าคนที่อยู่ข้างในตรงนู้นเห็นประตูข้างบนไหมครับถ้าขอลงมามันจะเป็นไงครับ สบายใช่ไหม
ต้องหำหาอะไรนะลงไปต้มต้ม
เออ เขาเรียกว่าห้องลับ ห้องลับนะครับ นั่นนั้น
ห้องลับนะคุ
วันนี้ผมจะมาอวดบ้านนะครับบ้านผมเป็นบ้านคฤหาสน์โคตรใหญ่เลยนะครับ อันนี้คือมอไซค์นะครับ มอไซค์ อันนั้นรถ
มองหน้ากูทำไม
<laughs> อันนั้นรถแลมโบกินี่
ลัมโบกินี่
<laughs> รถแลมโบกินี่นะครับ อะไร แลมโบกินี่ อันนี้อะไรอันนี้อะไร
แมคลาเรน
แมคลาเรน <laughs> อันนั้นฟอร์มาแต่ง อัน
มาแต่ง
ไปไปไป
อันนี้อะไร
อ่า
อันนี้ อันนี้ สปอร์ต
เออสปอร์ต เออ อันนี้คือรองเท้าไนกี้นะครับ
ไนกี้ ไนกี้
ไนกี้อันนี้คือเพื่อนผมนะครับปีเตอร์ ไปกัน
น้ำเองผม
ฮะคุณไม่ต้อง
นี่ครับ นี่ครับรถ โอ้ รถอะไรนะเรียกว่ารถอะไรวะ
อะไร
ที่มัน ที่มันเป็นมอไซค์อะ
จำไม่ได้เออ
จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ไปต่อเลยเออบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์เหรอ บิ๊กไบค์ ไม่ต้องอิจฉาบ้านผมนะครับบ้านผมรวยแล้ว อันนั้นต้นทุเรียนหมดเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ต้นทุเรียนนะครับแต่ยังไม่ออกลูก
เรียน เรียน
มาต่อความคืบหน้านะครับคืบคืบหน้า
ก๊อกน้ำห้าพันบาท มีทองส่วนผสมอยู่
เออ เออกล้องน้ำบ้านผมนี่ ไม่เคยมีคราบสกปรกเลยนะครับ ป๊าด โอเคไม่ไม่ต้องรู้เลยครับ
พอใช้มาหนึ่งวันเองครับ ดีมากเลย
เออ
นี่ครับถังถังปูนนะครับ
อันนี้ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อวยพรเลยก็ได้สมหวังหมดอะยกเว้นเป็นแฟนกันเถอะ
เสาห้าพันบาทนะครับ เอ้ยไม่ใช่
ห้าพันบาท
ล้านบาทนะ
อันนี้
ประตูมีคำว่า เอช ซี หนูนาสามดาวนะครับ
อะครับ อันนี้เมื่อก่อน
ห้าหมื่นบาทนะครับโคตรดีนะครับ
เมื่อก่อนอ่าโดนัลโดเคยเตะใส่แล้วมันหักอะครับเขาเลยเอามาตรวจในนี้ครับเขามาใส่ตรงนี้โดนัลโดเจ็บขามากตอนนี้เข้าโรงพยาบาลแล้ว อันนี้มะม่วงนะครับมะม่วงครับ
มะม่วง มะม่วงหายากนะครับ มะม่วงหายากนะครับ สามารถกินได้ทุกทุกทุกปีครับ
เออมะม่วง
มะม่วงหายากครับ
<laughs> หายากจริง อ่าพอดีว่า มะม่วงที่ต้นมะม่วงที่ผมซื้อมาราคาห้าล้านบาทครับมาเลยเป็นอย่างเงี้ย
มะมะเขือมะเขือทองมะเขือมะเขือทองนะครับ
มะเขือทองมะเขือทอง ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนนะครับนี่คือทุเรียนนะครับ
ทุเรียนครับทุเรียน อันนี้
พริกที่หายากนะครับสีส้มนะครับ
อ่ะพริกขายากกินแล้วเผ็ด
กินแล้วหวาน
เออหวาน อันนี้
รู้ได้ไหมที่ตอนฝนตกเรามาหลบมันตรงเนี้ย
เออหลบตรงนี้อันนี้คือบ้านสำรองเรานะครับ
บ้านบ้านเจ้าตี
<laughs> บ้านเจ้าที่ อันนี้ต้นมะม่วงนะครับ
มะม่วงมะม่วงที่ ที่แบบสายพันธุ์อังกฤษนะครับก็
อะครับ
ซื้อมาจากต่างประเทศแบบแบบมาส่งสิบวันนะครับ
อันนี้สระน้ำนะครับ อันนี้สระน้ำบ้านผมครับสามารถนอนสามารถโดดได้เลยครับ
สระน้ำที่กันน้ำได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อันนี้กำแพงไททันครับ
ก็ซื้อมาจากรัสเซียนะครับ
ปั๊บ
มากๆเลยครับก็นาทิตย์หนึ่งนะครับกว่าจะมาส่งรถแบบรถพังกลางทางไง
<laughs>
อันนี้นะครับเออ เคลียร์นะครับแชมพูขจัด เออขจัดแชมพูนะครับ ก็ซื้อมาจาก ซื้อมาจากโรนัลโดนะครับ
เจ้า
ก็เห็นโฆษณานะครับก็เลยซื้อมานะครับราคาสักประมาณห้าร้อยบาทนะครับโคตรแพงนะครับขวดเดียว
ครับ อันนั้นคุณคุณไม่ต้องแปลกใจว่ามันไม่ใช่ข้าวครับตรงนั้นน่ะเห็นไหมมันเป็นทองนะครับมันเป็นทองต้นข้าวนะครับ
นี่มันเป็น โรนัลโด
คนเห็นบ้านตรงนั้นไหมครับมันคือบ้านสำรองอีกหนึ่งผมครับ สามารถนอนได้ทั้งวันเลยเป็นสัปดาห์ก็ไม่พังอ่ะ
ก็อันนี้นะครับก็ต้นไม้สีทองนะครับก็ปลูกมาอีกสิบวัน
ไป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  ต่อครับคืบหน้า
อะไรนะถ่ายคลิปอะไรนะเนี่ย
ฮะ
ถ่ายคลิปอะไรนะ
คนที่เห็นคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่หายากแล้วตำนานที่สุดแล้วครับ
เนี่ยครับหลอดไฟสิบสองปีครับใช้มาสิบสองปีแล้วครับ
<laughs>
เดี๋ยวไม่รู้อ่ะ
มันมันไม่ค่อยคืบหน้าเลยครับเนี่ย
เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วครับน้องเนี่ย
ก็คือ นอนนอน
น้องเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยาวขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
ฮะถ้าบ้านถ้าคุณมาบ้านผมนะครับคุณเห็นใบไม้นี่อย่าฉีกนะครับมันเป็นใบไม้จากต้นทองนะครับต้นเงินต้นทองนะครับ
ใช่แต่ผมก็รวยเกินนะครับหยอกหยอก
ซึ่งกว่ากว่าจะได้มาต้องให้มังกรทองมาขี้ใส่บ้านผมนะครับแล้วมันจะตัวเป็นต้นเงินต้นทองครับ
ครับ รู้นะครับ คนข้างบ้านนี่ก็ไม่รวยก็รวยนะครับเอาตังนายกมานะครับ
เออ
ดูครับต้นสีทองเนี่ยเนี่ย
เออทองทองจริงทองจริง
ทอง
ทองแท้กี่กรัมกี่กรัม
นี่นะครับก็คืออะไรนะ แร่นะครับแร่
แร่เอาไปขายได้แร่เอาไปขายได้ล้านบาทนะครับใช่แล้วครับเป็นล้านเลยเหรอพี่
แร่ นี่ต้นอะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าต้นมันเป็นต้นชมพู่นะครับแต่ว่าชมพู่เนี่ยมันมันมันยังไม่ตายนะครับแล้วก็สามารถกินได้นะครับถ้ามันขายไม่ได้แต่ว่าถ้าเรากินแล้วเรารู้สึกว่ากระโดด
<laughs> กินหน่อยครับกินหน่อยครับ กินหน่อยครับ อร่อยเออ
แต่ผมไม่กินครับเพราะผมขี้เกียจ หยอกหยอก
เข้าไปตัวบ้านกันเถอะไปรีวิวบ้านกัน คลิปนี้ปัญญาอ่อนมากนะครับ
นี่นะครับพื้นสร้างมาจากเพชรนะครับ
เพชรเพชรจริงเพชรจริง อันนี้เก้าอี้ทองคำอันนี้ ไอโฟน
เก้าอี้เงินนะครับเนี่ยเก้าอี้เงิน
อันนี้ทีวีที่ทำมาจากโรนัลโดนะครับ
แล้วก็แล้วก็แข็งเท่าโนเกียนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
ซื้อมาจากต่างประเทศนะครับต่างประเทศนี่เป็นคนรวยนะครับ
เดี๋ยวคนรวย
ก็ ปากกานี่นะครับเขียนเขียนอะไรก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ย
ปากกา
เขียนไม่ออกนะครับแต่เป็นสีขาวๆนะครับโอ้โหเป็นปากกาหายากมากเลย
ใช่ครับอันนี้พัดลมฮาตาลิเบอร์ห้านะครับ ของจริงของจริง
นี่นะครับก็เป็นพัดลมพัดลมที่ที่อะไรแมนยูเนยูไนเต็ดมอบให้นะครับอ่านดูครับเออไมจบปปปอาจง
เมนยู วิเต็ด
เอออะไรก็ไม่รู้นะครับ
เจ
เออส่วนส่วนกอง
ไปไปรีวิวตู้เย็นกันเถอะ
อะไรต่อ
อันนี้คือน้ำ น้ำน้ำแร่นะครับน้ำเกลือแร่นะครับ
น้ำเกลือแร่ที่ทำมาจากหมู
โอเคนะครับอันนี้คือไข่ทองคำนะครับ
ใส่ทองคำแล้วก็ผ้าเย็นนะครับแล้วก็ขนมอีกมากมายนะครับ
โอเคแค่นี้พอ อ่ะมากมายใครมาบ้านผม รับรองอร่อย
ใช่ นี่ครับธงธงที่ธงที่ทำมาจาก ประเทศไทยแล้วก็เอออะไรวะครับ อันนี้นะครับเป็นธงที่ เป็นธงที่โคตรเป็นอันแรกเป็นธงของ เป็นธงประเทศไทยที่สร้างที่สร้างมา
<laughs>
อันแรกของโลกนะครับไม่ใช่
ครับ อันนี้คือเลที่มีห่อเดียวของโลกนะครับ
เดี๋ยว นี่เลนี่ อันนี้นะอันเนี้ย
อ่ะ รถทองคำนะครับ <laughs> ไอ้นี่เลอีกแบบครับเป็นทองคำกันครับ คุณนะครับ วันนี้มีโควิดเยอะ นี่ครับสเปรย์ สเปรย์นี้
ไปอะไรเจียว
ฉีดเออสเปรย์ ฉีดแล้วโควิดตายเลย อันนี้ของจริง อันนี้ผ้าปูลอยได้
มา
ถ้าคนเอาวางแล้วยืนมันจะลอยได้ด้วย เออ มันหนังอินเดียเห็นไหม
มันคือพรมอะครับมันคือพรมที่ลอยได้นะครับแล้วก็ไปไหนก็ได้แล้วก็เร็วด้วยนะครับเร็วเท่าเรือสปีดโบ๊ทเลยนะครับเดี๋ยว
เออ อันนี้กระเป๋าไนกี้นะครับ ของจริงของจริง
ไนกี้นะครับ ไนกี้กับสาหร่ายแบบที่ทำมาจากทะเลสดๆเลยนะครับเมื่อกี้เองนะครับ
สดๆนะครับ เออเมื่อกี้เอง อะไรที่เป็นว่าอะไร มา
นี่นะครับหมอนนี่หมอนนี่นะครับก็ซื้อมาเนี่ยครับเพชรเพชรนะครับ
<laughs>
ซื้อมาในราคา เก้าหมื่น บาทนะครับ
คือตอนนั้นคือผมเลี้ยงไก่แล้วไก่มันเชื่องมากจนมันอยู่นิ่งๆนะครับ เอ้ไก่จริง
ไก่นี่ก็มีทองส่วนผสมอยู่ที่มันเป็นเหมือนใจมันนะครับก็ซื้อมาราคาประมาณ
อ่ะ
สามหมื่น บาทครับไก่ตัวเนี้ย
ครับเวลาผมเงาๆผมก็เล่นกับเพื่อนของผมครับ
แล้วก็ รูปปั้นรูปปั้นพวกนี้ก็คือรูปปั้นที่เออ เรียกว่าอะไรวะ รูปปั้นพวกนี้ก็คือรูปปั้นที่เลนะครับอันนี้ก็ทำมาจาก emerald แล้วก็ แล้วก็ emerald แล้วก็เพชรแล้วก็ทองนะครับอันสีเหลืองๆนะเห็นไหมเนี่ย
ครับ
แล้วก็อันนี้นะครับก็ทำมาจากเออทำมาจากไวเวเนียมนะครับก็ตีไม่ตีตีตีทีเดียวไม้หักเลยนะครับ
อันนี้ลำโพงรุ่นอะไรครับ
ก็ ลำโพงรุ่นนี้นะครับ โซเซตนะครับโซ
สุดแสนถึง
โซเซตนะครับก็เปิดทีเดียวนะครับฝุ่นพุ่งออกมาเลยนะครับเป็นฝุ่นสีทองนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรเลยครับเอาฝุ่นนั่นไปขายได้สักประมาณร้อยบาทครับ ก็ประมาณนี้ครับก็สามารถลอยได้เหมือนกันครับทำมาจากทองนะครับ
ไหนลอยได้ดิดูนะครับมันลอยได้ด้วย เว้ยมันลอยได้ด้วย
โคตรขี้โม้เลย
ไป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 
โต๊ะนี้ก็ทำมาจากลา
ไอโฟน
ลาทิตย์ไม่ใช่ละไอโฟนไอโฟน
จริงๆที่ผมพูดทั้งมานั้นไม่ใช่เรื่องทิพย์ครับเป็นเรื่องจริงนะครับ
ไอไอโฟนไอไอโฟนไอโฟนของประเทศจีนนะครับไอโฟนจีนแดงครับ
ใช่ครับไอโฟนดินแดง สั่งมาสดๆใหม่
ก็อันนี้นะครับก็เป็น ของของโรนัลโดเหมือนกันนะครับก็เป็นแบบรุ่นล่าสุดเลยนะครับก็ซื้อมาราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็ดีมากๆเลยครับทำให้ผมเหม็นเลยครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนนะครับว่าโตเร็วหรือยัง
เฮ้ย
เฮ้ย เริ่มแล้ว
เจดีเจดี เจลี่เจลี่ yes mama เฮ้ยมันเหมือนเยลลี่มากเลยนะครับทุกคน
ดูดูดูเรื่องแสงด้วย ดูจะลองเก็บมาหมดเลย
คุณรู้ไหมทำไมผมทำไมถึงมันโตไวเพราะว่ามันเป็นสูตรพิเศษของลับเลยนะครับ
ก๊อกน้ำที่ทำมาจากเพชรนะครับหาได้จากเหมืองข้างบ้านนะครับก็ไม้นี่ก็มาจากมาจากพวกซอมบี้นะครับก็เห็นอยู่ในเหมืองข้างบ้านผมนะครับ <laughs> ข้างบ้านผมผมก็มีห้าหกชีวิตเอ้ยสิบชีวิตครับผมผมมีสิบชีวิตแล้วก็หลอดอาหารนะครับเอ้ยนั่นไม่ใช่อันนี้ก็อุ๊ยตกหรือเปล่า
หรือ
ยังไง อันนี้ก็ทำมาจากเพชรนะครับก็ใบไม้ทองเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ทำมาจากเพชรเหมือนกันเอ้ยอันนี้ทำมาจากลาพิษนะครับเนี่ยทำมาจากเพชร
ตอนนี้สะ
นี่ใบไม้ emerald นะครับทำมาจาก emerald นะครับแล้วก็ทำมาจาก emerald อันนี้ก็ทำมาจากเหล็กนะครับไม้นี่ก็หายากมากนะครับสุดเหมืองเลยนะครับแล้วก็ นี่ครับใบไม้ที่ทำมี emerald ติดนิดนึงนะครับก็ นี่ก็เป็น ตัวอะไรพวกนี้นะครับก็เป็น emerald ติดมานะครับก็เป็นแบบเขียวๆแล้วก็เป็นเหลืองๆแบบเป็นทองนะครับ เหลืองๆอะไรวะเนี่ยเพชรบล็อกเพชรกับลาพิษนะครับแล้วก็
ครับครับครับ
เออพวกแร่อะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นสีส้มนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็นี่นะครับ พริกหายากนะครับสีส้มนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ว่ามันจะเออโตเร็วแค่ไหนนะครับผมก็ไม่รู้ครับแล้วก็ ดินนะครับเป็นดินที่สามารถ ดีมากๆเลยครับดินเนี่ย ปลูกทุกอย่างได้เลยนะครับ
ครับ
นี่ก็คือต้นทุเรียนนะครับ นี่นะ
ต้นทุเรียน
<laughs> ต้นทุเรียนต้นทุเรียน
ว้าอันนี้พิเศษมากนะครับดูเขียวปัดเลยเขาเป็นทองอันนี้เป็นอะไรเอมิโล
เอเมโล
เอมิโลครับ
อันนี้ทองนะครับ
อันนี้ก็ใช่เหมือนกันครับอันนี้คืออะไรนะครับเนี่ย ทำไมไม้มันมาอยู่นี่ได้ไงครับ
ใบไม้ก็หายากมากๆเลยนะครับก็เพราะว่าอยู่ดีๆมันก็มาเกาะเองนะครับผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับ
มันมีชีวิตเหรอครับ
ใช่ครับอยู่ดีๆแบบ แบบมันจะขึ้นยากมันจะมันยากมากเลยครับอันนี้ก็เป็น ถ่านนะครับ
แต่
ถ่านที่ก็เป็นถ่านปกติ ยากมาก
ท่านไม่ใช่ตากบมั้งครับ อันนี้ใครอยากเล่นฟุตบอลบ้างครับบ้านผมมีฟุตบอลของจริงจากโรนัลโดเลยครับปะ ดูมาเออเดอเดอ
ทำไมมะม่วงหายากเลย เดี๋ยว นี่ก็เป็นบ้านเพชรนะครับ
ใครอยากเห็นเขา เอาขับบิ๊กไบค์กดหนึ่งกดหนึ่งใครอยากเห็นกดสองกดสอง โอเคครับจากนั้นก็รออีกแค่หนึ่งครับแล้วก็มาเจอกัน